สวัสดีครับ จากบริษัท ESS SYNTECH นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องอ่านบาร์โค้ดที่สามารถเปลี่ยนภาษาได้แบบอัตโนมัตินะครับ ก็คือถ้าเราอยู่ในคีย์บอร์ดไทยเนี่ย ก็สามารถยิงบาร์โค้ดได้โดยไม่ผิดเพี้ยนนะครับ ก็จะแนะนำเป็นยี่ห้อ NITA นะครับ รุ่น i513 นะครับ ตัวนี้เป็นหัวอ่านแบบ 2D นะครับ แบบไร้สายด้วยนะฮะ ตัวนี้อ่านบาร์โค้ด บน หน้าจอโทรศัพท์หน้าจอคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับ รวมถึงบาร์โค้ดทั่วไปเลยทั้ง 1D แล้วก็ 2D นะครับก็เดี๋ยวผมจะบอกก่อนก็คือ ถ้าเป็นเครื่องอ่านบาร์โค้ดทั่วไปเนี่ยคีย์บอร์ดเราถ้ามันอยู่ในภาษาไทยอยู่เนี่ยแล้วเราไปยิงบาร์โค้ดเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ ใช่ไหมฮะ barcode จะผิดเพี้ยนเป็นภาษาไทยเป็น อะไรก็ไม่รู้นะฮะเราต้องมาเสียเวลาเปลี่ยนภาษาอีก แต่ถ้าเราใช้แบบที่เปลี่ยนภาษาอัตโนมัติได้นะฮะซึ่งมีไม่กี่รุ่นนะครับ เรื่องการเปลี่ยนภาษาอัตโนมัติเนี่ยให้สอบถามผู้จำหน่ายก่อนนะครับว่ามันทำได้หรือเปล่า บางทีซื้อไปแล้วทำไม่ได้นะครับ ต้องมาเสียตังค์ฟรีนะฮะรุ่นนี้ทำได้นะครับ ดูนะครับ คีย์บอร์ดไทยนะครับ ยิงเข้าไปนี่มันก็จะเป็น barcode มันจะแปลงให้เป็นตัวเลขอัตโนมัติเลยนะฮะดู นี่ไม่ได้เปลี่ยนภาษานะครับนี่ ครับแบบนี้นะครับผม ก็จะทำให้เราประหยัดเวลานะครับทำให้การทำงานราบรื่นยิ่งขึ้นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อบริษัท ESS SYNTECH นะครับ 02-530-1613 นะครับ หรือจะ add Facebook add ไลน์มาคุยกันก็ได้นะครับผมขอบคุณครับ